วันนี้ฝนตกแรงแรงเด้แต่ว่าตกไม่นาน ตกไม่นาน ช่างก็ได้หยุดงานทันทีเลย ทำงานต่อไม่ได้ ช่างที่ สร้างกุฏิ รำลึกปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช วันนี้ ทำคนเดียว ตามจริงมีสองคน แต่ว่าช่างก็เก่งเก่งเลยกุฏิสองชั้น ทำคนเดียวมาตั้งนาน พอดีมีเพื่อน มาช่วยก็เป็นสองคน แต่ว่าวันนี้ก็มีคนเดียว ฝนตกอย่างแรงได้หยุดงานทันที ฝนตกต้องตามฤดูกาล มองดู ต้นไม้ใบหญ้าก็รู้สึกว่าร่มรื่นเขียวชอุ่ม เป็นที่เจริญตา เป็นที่เจริญใจที่ได้สัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ วัดสว่างธรรมบันดาล ชื่อใหม่วัดสว่างธรรมบันดาลชื่อใหม่เด้ ได้เป็นวัดถูกต้องตามกฎหมาย เรียกว่าวัดสว่างธรรมบันดาล แต่ว่าชื่อเดิมสำนักสงฆ์อำไพวัน บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็ได้เดิน ไปดูหน้าวัด เพราะว่าเด็กวัดตัดยงตัดหญ้าสะองสะอาดไหมก็เดินดู ก็รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านมองดูตาม ถนนหนทางก็สวย สะอาดสะอ้านสะอาดสะอ้านตา ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เขียว ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็ได้ ไป ถ่าย ขอพรขอกำลังใจ ให้ญาติให้โยม ขอพรขอกำลังใจซุ้มประตูโขง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชปู่ก็จะ เกล็ดสีเขียว อมทอง อาราอารามสีเขียวเหนียวซับหญ้าก็จะสีแดง อมทอง สีแดงแรงฤทธิ์ ซุ้มประตูโขง ขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชด้วย เมื่อกี้ที่ผ่านมา เดินไปตรวจดูงาน ก็รู้สึกว่าดี บรรยากาศดีดี ปู่ย่าท่าเสด็จ ซุ้มประตูโขงเปิดทรัพย์รับโชค เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้กับญาติกับโยมแล้วก็ได้ขอพรปู่ ท่าเสด็จนาคราชขอพรญาติท่าเสด็จนาคราช ขอให้ญาติโยมผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย แล้วก็ขอโชคขอราภให้มีโชคมีชัยให้มีโชคมีราภ ให้สมความปรารถนาในข้อที่คิดจิตที่ทำคำที่กล่าวนี่ก็ได้ไปขอพรปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช อยู่หน้าวัดเมื่อกี้นี้ที่ผ่านมา ย่าท่าเสด็จนาคราชนี่ ก่อนที่จะได้สร้างซุ้มประตูโขงพญานาคราชก็เคยพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง แล้วล่ะแต่ว่าอยากจะทบทวนพูดให้ฟังอีก เผื่อจะเป็นบุญหูดูเป็นบุญตา ไขวาจาเป็นบุญปากอุปถัมภ์อุปถากเป็นบุญจิตบุญใจ ก่อนหน้านั้น ดำริคิด อยากจะสร้างซุ้มประตูโขงพญานาคราชก็ได้ปรึกษากับญาติกับโยม หลายปีแล้วล่ะอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆดอก ญาติโยมก็เห็นสมควรแล้วก็ได้มีวิธีบวงสรวง วางศิลาฤกษ์ ซุ้มประตูโขงพญานาคราช พอบวงสรวงไม่นาน พญานาคราชก็มาเข้าในความฝันอันนี้ฝันหลายปีแล้วล่ะพูดให้ฟังเฉยๆดอก ถ้าพูดถึงโชคลาภก็นึกถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนี่แหละวัดสว่างธรรมบันดาลสถานที่แห่งนี้ บวงสรวงเสร็จย่าก็มาเข้าความฝันมาที่กุฏิ มากราบมาสนทนา มาอนุโมทนาชื่นชมยินดีให้โชคลาภ3ตัวตอนนั้น ก็ได้บอกญาติบอกโยม ญาติโยมก็ได้มีโชคมีลาภ ได้จตุปัจจัย มาร่วมกันสร้างซุ้มประตูโขงพญานาคราชจนแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบ ก็โดยอาศัยเทพเทวาอนุโมทนาสาธุกัน อาศัยบารมีย่าท่าเสด็จนาคราชอาศัยบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ย่าจะมาเป็นแม่ขาวนุ่งขาวห่มขาว ผิวพรรณผ่องใส พูดน้อยๆเสียงเย็นๆเสียงดีดีหน้าตางามงาม รูปร่างงามนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกับแม่ชีแต่ว่าไม่ปรงผมดอก ผมสั้นธรรมดา สั้นธรรมดา ไม่เฒ่าไม่แก่เด้ ผิวพรรณผ่องใส แต่ว่าเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดอก แต่ว่าปู่นี่เล่นน้ำอยู่นู่น อยู่หน้าวัดอยู่ ทุ่งนา ปู่เล่นน้ำอยู่ทุ่งนา โดดน้ำตามตามอยู่พุ่นไม่เข้ามาหาปู่จะแต่งกายเหมือนกับพระ หัวโล้นนี่นะ ใส่อังสะใส่สบงนี่แหละ คองอังสะคองสบง ผ้าน่ะนะสีเหลือง แต่ว่าน่าจะไม่มีผ้าจีวรหรือจะมีก็ เห็นไม่ค่อยชัดอยู่ไกลในความฝันในขณะนั้นอันนี้ฝันดอกพูดให้ฟังนี่นานแล้วแหละ แต่ว่าส่วน มากเวลาที่ท่านมาเข้าความฝันนี่ย่าจะมาเข้าความฝันประมาณ15 นาฬิกา บ้านเฮาเอิ้นว่าบ่าย 3บ่าย 4นี่แหละบ่เกินบ่าย 4ประมาณ15 นาฬิกาย่าจะมาเข้าความฝัน ตอนที่ย่ามาให้โชคให้ลาภเนี่ยประมาณ15 นาฬิกา ย่ามาเข้าความฝัน ประมาณ15 นาฬิกา ไม่เกิน16 นาฬิกาดอกย่าจะมาประมาณนี้ ที่พูดไปนี้ก็อย่าไปหาตีใส่เลขใส่หวยเด้อพูดให้ฟังเฉยๆดอกเพราะว่ารำลึกนึกถึง ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง ช่วงนี้ก็ไม่ได้รับแขกไม่ได้ทำพิธีอะไรทั้งสิ้นไม่รู้จักว่าจะพูดอะไร ก็พูดไปนั่นแหละนึกได้อะไรก็ถือว่าเป็นอรรถเป็นธรรมถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เป็นสิริเป็นมงคลให้แก่ญาติแก่โยมที่ได้ยินได้ฟัง แต่ว่าปู่จะมาเวลาตอนกลางคืน ปู่จะให้เป็นปริศนา แล้วก็ให้เรามีความรู้สึกว่า เป็นโชคเป็นลาภอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆดอกอย่าไปหาตีใส่เลขใส่หวยเด้อ ยังไงก็ขอ ช่วงนี้โอ้ได้ยินข่าวก็ เดี๋ยวก็ โควิดเดี๋ยวก็ไฟไหม้ เมื่อกี้นี้ก็มีไฟไหม้เนี่ยดูข่าว พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอีกแล้ว ถาดหักลักคน ยังไงก็ขอให้เราตั้งอยู่ในศีลในธรรมตั้งอยู่ในคุณงามความดี ก่อนหลับก่อนนอนก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ ว่านะโมสามจบ แล้วก็ว่านะเมตินะเมตินะเมติ12จบ12ครั้งก็ได้ หรือว่า108ครั้งก็ได้ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยม อาตมาก็ขออ้างอิงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดรมารดาครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาทั้งหลายผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ ผู้รักษาพุทธศาสนาบารมีคุณศีลคุณธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชอภิบาลประทานพรอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย มีโชคมีชัย มีโชคมีลาภและขอให้ท่านทั้งหลายปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายข้อหายเข็ญหายเวรหายภัย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกตัวในกลางวันกลางคืนข้างขึ้นข้างแรม ข้อวันเดือนปีข้อดีขอให้เข้ามาข้อร้ายขอให้ออกไปตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุสาธุเจ้าค่ะ ให้โชคขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนะคะ ขออาราธนาบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ